โหยสวยมากเลยค่ะทุกคนที่นี่คือเหมืองลิวง ชื่ออะไรแล้ววะ
Hi Yogis สวัสดีค่ะ สวัสดีจากสงขลาไทยแลนด์ <laughs> วันนี้นะคะเบลล่ามีท่าโยคะที่จะมานำเสนอทุกคนค่ะ เป็นโยคะท่าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อแขน ไหล่ หลัง หน้าท้อง สะโพก แล้วก็พวกต้นขานะคะ ช่วยลดอาการปวดต้นคอปวดหลัง ปวดประจำเดือนได้ด้วยนะคะ ใครที่ปวดขาเดินเยอะปวดสะโพกนะคะ เรามาลองทำท่านี้ฝึกท่านี้ด้วยกันนะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อวีคนะคะ รับรองเห็นผลแน่ค่ะ มีสอง option ให้ฝึกกันนะคะ
ค่ะทุกคนคะเบลล่ามาอยู่ที่เหมืองลิวงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ ค่ะมาที่เหมืองลิวงแห่งนี้แล้วใช่ไหมคะ สวยมากเลย จึงอยากจะนำเสนอท่าโยคะนะคะ ที่จะช่วยลดอาการปวดหลังปวดสะโพกและก็ขานะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกด้วยกันเลยค่ะ ว่าเป็นท่าไหนนะคะ ฝึกทุกวันได้ยิ่งดีเลยค่ะ ไปค่ะ ฝึกกัน เริ่มกันเลยค่ะ
ท่าหน้าวัว cowfacepose หรือ Gomukhasana เป็นท่าที่ช่วยยืดกล้ามเนื้อนะคะ ช่วงบน upper body แล้วก็ lower body มีสอง option ให้ฝึกกันนะคะ option แรกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ดันดาสนะ pose ยืดขาออกไปด้านหน้านะคะ หลังจากนั้นนะคะ หายใจเข้าลึกๆ เอาเข่าขวานะคะ พับแล้วก็พาดไปทางด้านซ้าย ขาด้านซ้ายนะคะ พับมาทางด้านขวาติดกับสะโพกด้านขวาแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า ยืดแขนขึ้นไปสุดๆนะคะ เหนือศีรษะ แล้วก็หายใจออกค่อยๆก้มโน้มส่วนของศีรษะลงมานะคะ ผ่อนคลายในช่วงคอ ช่วงไหล่นะคะ เราจะรู้สึกตึงๆที่ช่วงต้นขานะคะ จะเป็นเรื่องปกตินะคะ ค้างตรงนี้ไว้สัก สี่ถึงห้า ลมหายใจนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เมื่อครบ ห้า ลมหายใจแล้วนะคะ หายใจเข้าค่อยๆยกแขนลงมา หายใจออก release ค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มเหมือนเดิมนะคะ นั่งในท่าดันดาสนะ ยืดขาทั้งสองข้างออกไป และคราวนี้นะคะ เราสลับขากันนะคะ โดยเอาเข่าซ้ายนะคะ วางไว้เหนือเข่าขวานะคะ วางพาดกันแบบนี้ให้เหมือนรูปตัวหน้าวัวนะคะ แบบนี้เลยเราถึงเรียกว่าหน้าวัว หายใจเข้ายกแขนเหนือศีรษะขึ้นมา หายใจออก วางแขน วางช่วงศอกลงไปนะคะ หายใจเข้า หายใจออกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเรารู้สึกอึดอัด เราก็ค่อยๆถอยขึ้นมาอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ ให้เรา adjust ตัวเองนะคะ ลองปรับดูแบบไหนที่เข้ากับเรามากที่สุดนะคะ โยคะอยู่ที่การปรับท่าให้เข้ากับตัวเรานะคะ ครบ ห้า ลมหายใจแล้ว ยกแขนขึ้นมาเหนือศีรษะ แล้วก็หายใจออก release วางแขนทั้งสองข้างลงค่ะ ค่อยๆยืดขานะคะ อาจจะ checking checking เขย่าขาก็ได้ค่ะ ค่ะต่อไปในส่วนของ option สองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการยืดกล้ามเนื้อแขนไหล่หลังนะคะ เหมาะกับเบลล่าด้วย เพราะว่าต้องการจะลดไขมันในส่วนของแขนต้นแขนนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ยืดแขนทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกพับศอกนะคะ ทั้งสองข้าง เอามือซ้ายเอื้อมไปด้านหลังนะคะ อ้อมไปแตะกับจับกับมือขวานะคะ ใครที่จับไม่ถึงหรือว่ารู้สึกจับไม่ได้นะคะ ให้ใช้โยคะสแตรปหรือว่าผ้าอะไรก็ได้นะคะ มาจับเอาไว้ หลังตรงหน้าเชิดอกเชิดเข้าไว้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้า หายใจออกลองค่อยๆโน้มไปข้างหน้านะคะ โน้มเท่าที่เราไหวนะคะ ท่านี้ยิ่งจะช่วยเปิดในช่วงของ upper body และถ้าใครรู้สึกว่าอยากจะอยู่แค่นี้นะคะ แค่อก แล้วก็หลังนะคะ ยืดแบบนี้ไว้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เป็น option ให้เพื่อนๆได้เลือกนะคะ สี่ถึงห้า ลมหายใจแล้วก็ค่อยๆ release นะคะ ผ่อนคลายช่วงบนของลำตัวนะคะ และเราก็ทำเหมือนกันนะคะ คือสลับขากันค่ะ เราจะต้องสลับกันนะคะ ร่างกายจะได้ balance ทั้งทุกส่วนจะได้ balance นะคะ นี่แหละค่ะ คราวนี้เราเอาขาด้านซ้ายมาวางไว้บนขาด้านขวานะคะ เหมือนเดิมหายใจเข้าลึกๆ พับศอกนะคะ คราวนี้ก็สลับแขนเหมือนกันนะคะ เอามือขวาแขนขวานะคะ มาเอื้อมนะคะ แล้วก็จับไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะสำหรับ beginners หรือว่าคนที่เอื้อมไม่ถึงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ หาสายมาจับไว้ หน้าเชิดอกเชิดนะคะ หลังตรง เราจะได้ posture บุคลิกภาพที่สวยๆ ดีๆด้วยนะคะ ท่านี้นะคะ ใครอยู่ในช่วงของปวดประจำเดือนนะคะ ก็จะช่วยได้ ยิ่งถ้าเราก้มโน้มตัวลงไปข้างหน้านะคะ ก็จะดีมากด้วยนะคะ และเราฝึกแบบนี้นะคะ สักประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่ออาทิตย์นะคะ หรือทุกวันก็ได้นะคะ จะดีมาก เหมาะสำหรับคนที่เดินเยอะๆ วิ่งนะคะ แล้วก็นั่งคอมพิวเตอร์เยอะๆ ใส่ส้นสูงเยอะๆนะคะ กลับมาถึงบ้านทำท่านี้หรือทำก่อนนอน รับรองค่ะ ว่าจะได้ผลแน่นอน ท่า cowfacepose ที่นำเสนอไปในวันนี้นะคะ ลองไปฝึกกันดูค่ะ จะได้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ สร้างความแข็งแรง แล้วก็ลดอาการปวดต่างๆของร่างกายด้วย วันนี้เบลล่าขอทิ้งท้ายไว้กับวิวสวยๆ เบลล่ามากับคุณแม่นะคะ ที่เหมืองลิวงวันนี้เลยค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ